สวัสดีครับ คลิปนี้อันมาแนะนำรถกระบะที่อันชอบที่สุดอีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยชอบเหมือนกันกับอันนะ อันแนะนำให้จองโดยด่วนเลยนะครับ เป็นรถรุ่นไหนนั้น เดี๋ยวตามอันมาดูในคลิปนี้ครับ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย แนะนำ Isuzu เข้าใหม่ครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth Z Prestige ดี วี ดี Navigator เป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า ครับ คือถ้าเกิดอย่างในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีการเปรียบเทียบกับราคามือหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษกว่า X Series นะ ถ้าเกิดนับกันตามจริงเนี่ยมันมีความพิเศษกับ X Series นะครับ ตรงที่ว่ามันมี Navigator แต่ถ้าเกิดยังเป็น X Series มันไม่มี Navigator เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมือหนึ่งจะอยู่ประมาณถ้าเกิดอันจำไม่ผิดประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ ตีซะว่าล้านหนึ่งมีทอน แต่ถ้าเกิดอย่างตัว X Series เนี่ยอยู่ในเลทไล่เลี่ยกันประมาณนี้สำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ รถเนี่ยจะมีการผลิตออกมาแค่สองสี นั่นคือสีขาวกับสีดำที่เป็นที่นิยมกันเยอะ แต่เคยเห็นสีบรอนซ์ด้วยนะ แต่สีบรอนซ์เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็น Stealth แท้ไหม เพราะว่ารถเนี่ยเป็นตัวโฉมนี้ แต่มีการใส่สเกิร์ตหน้ากับตัวสเกิร์ตท้าย อันนั้นก็จะว่ากันไปในอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสีที่เราเคยเห็นกันในตอนนี้นั่นคือขาวและดำนะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นตัวโฉม สิบแปด สิบเก้า สีดำเงาแบบนี้เลย แต่จุดเด่นของ Stealth เนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมฮะ เส้นริ้วตรงนี้ไงครับ เนี่ยมัน มันเป็นแค่เส้นริ้วแค่เส้นเดียว แต่มันทำให้รถดูแบบดูหล่อ ดูเข้ม ดูดีนะฮะ ถ้าเกิดอย่างสมมุตินะอันมีตังอยู่ตอนนี้อยากได้สี่ประตูสักคันหนึ่งนะครับ ถามว่าจะเอาเป็นตัวปีโฉมปัจจุบันหรืออันจะซื้อตัว Stealth อันเลือกซื้อ Stealth อ้าวอันนี้คือเรื่องจริง เทคโนโลยีเนี่ยมันอาจจะสู้กับตัวใหม่ไม่ได้ แต่อันเน้นในเรื่องตัวรูปลักษณ์ของตัวรถที่มันคงไว้ได้ในอีกหลาย สิบ และ ยี่สิบ ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก หนึ่งจุดเก้า เป็นในรหัส อาร์ แซด สี่ อี นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นะครับ ถ้าเกิดอย่างเราดูโครงสร้างตัวรถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคานหม้อน้ำบนล่างนะครับ เพจอยู่ในตำแหน่งเดิม เป็นตัวเพจเดิม แล้วก็แก้มด้านซ้ายด้านขวาเห็นได้ชัดเจนเลยว่า รอยตะเข็บต่างๆสวยงามเป็นของเดิมมาจากโรงงานนะครับส่วนรถเนี่ยรุ่นนี้มันจะมีอยู่สองประเภทในการเลือกซื้อหนึ่งนั่นคือทำมาเป็นแบบเครื่องซิ่งนะครับสองนั่นคือเป็นแบบเครื่อง original สำหรับอย่างตัวนี้คือเครื่องเดิมไม่มีไล่ข้างไม่มีใส่กล่องดันรางไม่มีแก้วาล์วไม่มีทำหัวฉีดอันนี้คือออร์แกนิกเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยเทียบกันแบบเอาตามตรงนะฮะ warranty ศูนย์เนี่ยสามารถต่อได้นะ แต่ถ้าเกิดถามว่า warranty ศูนย์มันขาดไปยังมันขาดไปแล้วแต่ในเรื่องของตัวนับกันในเรื่องของตามปีเนี่ย สำหรับคันนี้ไมล์หกหมื่นสี่ ซึ่งไมล์มันไม่เกินแสนเนี่ยมันก็เหมือนซื้อรถมือหนึ่งดีๆคันหนึ่งนี่แหละครับ เพราะนั้นตรงนี้อย่างหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถมั่นใจแล้วก็ให้ลูกค้าซื้อตัวนี้ได้นั่นคือรับประกันโครงสร้างนะครับแล้วก็รับประกันหลังการขายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างจัดการให้หมดอันนี้คืออย่างหนึ่งที่พี่ๆจะซื้อไปในการแนะนำของในคลิปนี้ได้นะครับนี่คือตัว body ด้านหน้านะฮะ รถไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ ไม่มีเลยจริงๆนะครับมันเป็นรถที่ง่ายแล้วก็ขับใช้งานในชีวิตประจำวันทุกวันได้แบบสบายๆอ่ะ หนึ่งจุดเก้า แบบนี้ถ้าเกิดยังเอาแบบตรงๆนะฮะการเคลมอัตราการกินน้ำมันน่ะมันก็ถือว่าไม่ได้เยอะแต่ถ้าเกิดอย่างเราขับใช้งานจริงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเท้าคนด้วยบางคนเป็นคนใช้เท้าหนักบางคนเป็นคนใช้เท้าเบาอะไรแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการระยะการเดินทางนะครับมาดูด้านข้างตามแบบนี้ฮะ ด้านข้างเนี่ยสีขาวมุกนะสีเดิมสวยเสมอกันจะรดทั่วทั้งคัน นะครับรถรุ่นนี้เนี่ยถามว่ามีการเก็บสีไหมมันมีแน่นอนอยู่แล้วแต่ถือว่าเป็นส่วนของรายละเอียดที่ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยถ้าเกิดตัวล้อ Stealth เนี่ยจะเป็นล้อลายนี้ นะฮะเป็นล้อลายนี้เลยนะครับลองย้อนกลับไปดูในใบเบอร์ชัวร์ได้ถ้าเกิดยังเป็นตัวธรรมดาเนี่ยล้อจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็น Stealth ล้อจะเป็นแบบนี้ส่วนยางเนี่ยอันเปลี่ยนใหม่สี่เส้นนะเป็นตัวยางกู๊ดเยียร์นะครับแล้วก็พวกผ้าเบรกจานเบรกทุกอย่างจัดการให้ใหม่หมดบางทีเนี่ยมันอาจจะมีการขึ้นสนิมกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าพวกของอย่างเงี้ยคือมันเป็นเหล็กแล้วมันโดนความร้อนมันก็อาจจะมีการเกิดขึ้นได้นะครับแต่ในเรื่องของระบบเบรกต่างๆทุกอย่างใช้ได้ปกติเหมือนเดิม แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับฟิล์มเนี่ยถ้าเกิดเป็นของเดิมจากโรงงานเนี่ยมันจะติดมาเป็นตัวเบอร์ทึบเลยบันไดข้างของเดิมนะครับแล้วก็มือเปิดสี่บานจะเป็นแบบโครเมียมแต่คราวนี้เนี่ยมันขัดใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือตรงนี้แหละฮะ ภายในของ Stealth เนี่ยมันจะไม่เหมือน X Series ตรงที่ว่าคอนโซลเนี่ยมันจะเป็นสี two-tone แต่ถ้าเกิดอย่าง X Series เนี่ยมันจะเป็นดำล้วนหมดเลยแต่ได้เป็นเบาะหนังนะครับและก็ฝั่งคนขับเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าเพดานเนี่ยเหมือนกันเพราะว่า Stealth จะทำเพดานมาเป็นตัวสีดำมีจอ touch screen มาให้ตรงนี้น่าจะขนาดประมาณแปดนิ้ว แล้วก็ระบบนำทาง Navigator คือมันเป็นตัวซอฟต์แวร์ของ iGenie แล้วมีการพัฒนาจากของ ISUZU จากพวกแบบอย่างตัว มิว เซเว่น นู่นนั่นนี่ แล้วก็เอามาทำให้มันตอบโจทย์กับในปัจจุบัน แล้วก็ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ ตัวเกียร์ออโต้หก speed นะ มีโหมด shift up shift down มาให้ แล้วก็พวงมาลัย multi cruise control มี แต่สำหรับอย่างตัวรถกระบะเนี่ย cruise control น่ะมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ ถ้าเกิดนับกันในปัจจุบันนี้จริง ๆ นะ ส่วนโลโก้ Stealth เนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างแบบนี้ ตรงกาบด้านข้างประตูหรือว่าชิ้นดำเงานะฮะเบาะหนังหมดทั้งตอนหน้าแล้วก็ตัวตอนหลัง จริง ๆ มันจะมีหลายแบบนะครับ อย่างบางตัวถ้าเกิดยังเป็นพวกแบบบางคนซื้อรถ test drive อ่ะ มันจะมีเป็นสติ๊กเกอร์คาดด้านข้างตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดเคยเห็นกันดีนะครับ มันจะเป็นตัวสติ๊กเกอร์คาดด้านข้างแบบนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเป็นของเดิมเนี่ยหรือว่าเป็นรถใหม่เนี่ยที่ไม่ใช่เป็นตัวรถ test drive เนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้ หรืออย่างบางคันเนี่ยเป็นสติ๊กเกอร์ก็สามารถที่จะใส่สติ๊กเกอร์ Stealth แต่งเพิ่มเติมได้นะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูตัวด้านท้าย แต่ด้านท้ายเนี่ยมันจะไม่มีสเกิร์ตเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดอย่างเป็น X Series เนี่ยมันจะมีสเกิร์ตตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดอย่าง Stealth เนี่ยคือมันจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้าอย่างเดียว แล้วก็จะไปเล่นในเรื่องกลัวเส้นริ้วที่เป็นสีต่างๆ แต่จริงๆตรงนั้นพวกนั้นเปลี่ยนได้เลยนะ อย่างรถสีสีขาวมุกแบบนี้ตัดเป็นแบบสีดำก็ทำได้ หรือว่าทำเป็นแบบสีแดงก็ได้แต่สีแดงมันจะเป็นของ X Series นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ฮะกันชนท้ายของเดิมดำด้านดำเงานะครับ แล้วก็ไฟท้ายแบบนี้เขาเรียกว่าไฟตัวท็อป ไฟเบรกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ เห็นไหมครับ มันไม่มีอะไรเยอะรถรุ่นนี้ แต่มันน่าแปลกตรงที่ว่าแบบมันสวยอ่ะนะ มันสวยอ่ะ ขึ้นมาตั้งแต่ตัว All New Super Daylight เนี่ย ยันตัวปัจจุบันเนี่ย อันว่าตัวเนี้ยแม่งอมตะเลยนะครับ ให้ไปผ่านระยะเวลาอีกประมาณสักห้าปี หก ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ตัวนี้ก็ยังน่าซื้ออยู่ดี แต่ราคาเนี่ยมันก็อาจจะมีการปรับลดหรือว่าบั่นทอนลงมาบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาของรถใช้งานแล้วนะฮะ คันนี้ปี สิบเก้า ไมล์หกหมื่นสี่พันอันขายนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับอย่างมีลูกค้าบางท่านเนี่ยเดินมาหาปุ๊บบอกว่า เฮ้ยอันคันนี้พี่ไม่อยากดาว ฟรีดาวได้ ผ่อนเดือนละประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งพันไม่เกินหมื่นสองไม่เกินหมื่นสามนะฮะ อันนี้คือแบบ rate ฟรีดาวนะ แต่ถ้าเกิดอย่างรถแบบนี้ดาวสักประมาณห้าหมื่นหรือว่าแสนหนึ่งเนี่ยอันว่าสวยนะ เพราะว่าอะไร รถมันยังเป็นตัวปีใหม่อยู่ ถ้าเกิดอย่างรถกระบะเนี่ยดอกเบี้ยมือสองเนี่ยก็ประมาณสี่บาทกว่า ห้าบาทเนี่ยน้อยมากที่จะเจอ ยกเว้นแต่ว่าคนไม่มีเครดิตนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะได้แบบทั้งขึ้นทั้งล่องด้วย แต่ราคาถูกกว่ามือหนึ่งอะเยอะ ก็ถ้าเกิดอย่างมือหนึ่งเก้าแสนห้ามือสองเหลือห้าเก้าเก้าก็ประหยัดไปประมาณสี่แสนกว่าบาทนะครับ แต่ได้รถในสภาพที่เหมือนออกป้ายแดงนะ อันนี้ก็ว่าคุ้มมากเลยสำหรับพี่ๆที่กำลังดูอยู่ มีลูกค้าติดต่อมาเยอะสำหรับตัวนี้ แต่ก่อนหน้านี้คือมันขายไปแล้ว และก็ปัจจุบันตอนนี้ในเดือนพฤศจิกามีเป็นตัวสีดำแต่พี่ๆหลายท่านที่ติดต่อมาเนี่ยอยากได้สีนี้ แย่งกันได้เลยครับ แข่งกันจองก็แล้วกัน ใครจองก่อนก็เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาได้เลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ